ต้อนรับนะคะเข้าสู่กิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมของเราเนี่ยชื่อว่าฝากถึงเขาด้วยภาษาดอกไม้นะคะ โดยเราเนี่ยจะมาทำการ์ดให้คนคนหนึ่งกัน โดยทุกคนนะคะสามารถนึกถึงคนที่เราอยากทำการ์ดได้เลยอย่างพ่ออย่างแม่นะคะ อย่างเพื่อน หรือแม้กระทั่งตัวเองนะคะ ถ้าเราอยากจะเขียนถึง แต่เราเนี่ยจะไม่เขียนเป็นตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรนะคะ เราจะเขียนเป็นการ บอกผ่านทุกคนนะคะ ผ่านภาษาดอกไม้ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าดอกไม้นะคะ มีภาษาของตัวเอง ซึ่งมันก็จะลึกซึ้งมีความหมายในตัวของมันนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสื่อถึงคนคนหนึ่งที่เราอยากจะบอกเขาเนี่ยออกไปตรงๆ โดย เป็นการผ่านการพูดหรือว่าตัว เขียนตัวอักษรนะคะ เราอาจไม่สามารถที่จะสื่อแบบนั้นได้ การที่เราเขียนเป็นการ์ดดอกไม้นะคะ เราก็เป็นถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะสื่อสารกับเขาได้ค่ะ โดยเราจะแจก การ์ดให้ก่อนนะคะคนละใบ แล้วเราเนี่ยอยากให้นึกถึงคนคนหนึ่งที่เราอยากจะเขียนถึงค่ะ ชื่อคนนั้นไว้มุมบนซ้ายมือก่อนนะคะ เพื่อให้เรานะคะนึกถึงคนคนนี้ตลอดการทำกิจกรรม ตลอดการที่เราเขียนดอกไม้ถึงเขานะคะ โดยเรานะคะมีภาษาดอกไม้ มีมีนิ่งของดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองดูว่าดอกไม้ไหน มีภาษาที่อยากที่เราตรงกับที่เราจะสื่อสารกับคนที่เราเขียนชื่อลงไปเนี่ย เขียนเป็นการ์ดออกมา อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มทำได้เลยค่ะ โดยเรามีสีให้ตกแต่งนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเขียนไปด้วยความตั้งใจที่อยากจะสื่อถึง โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงว่าเราทำสวยหรือไม่สวย เพราะสุดท้ายแล้วมันคือความตั้งใจของเราที่อยากจะสื่อถึงคนคนนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะถามทุกคนว่าเขียนถึงใครแล้ววาดอะไรลงไปบ้าง และสิ่งที่ดอกไม้ที่วาดน่ะมีมีความหมายอะไรที่เราจะจะบอกคนคนนั้นค่ะ
ที่ผมวาดนะครับก็คือดอกกุหลาบดอกหนึ่งนะครับก็จะเขียนถึงใครก็คือเขียนถึงคุณแม่ของฉัน และอยากฉันอยากจะบอกว่าเป็นดอกไม้ที่รักเขามากดอกกุหลาบนี้เป็นเหมาะกับสีสุดๆและเหมาะกับผู้หญิงมากก็เลยแบบอยากจะเขียนให้วาดให้ถึงแม่ครับ
ค่ะ
ของดิฉันนะคะอ่าส่งถึงแฟนค่ะ โดยเราวาดเป็นช่อดอกไม้ค่ะ โดยดอกไม้เราค่ะ ก็จะมีความหลากหลาย ซึ่งตามความหมายของในดอกไม้แล้วอ่ะ มันตรงกับความรู้สึกเรา ตรงกับความรักเราของเราปัจจุบัน ก็เลยมีความแบบหลากหลายในหลายๆเรื่อง อย่างเช่นเดซี่ ส่วนตัวก็ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีความหมายในเรื่องของความรักอันบริสุทธิ์ กุหลาบหมายถึงความรักลึกซึ้งและโรแมนติก แล้วก็เป็นพวก Forget me not หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็มีความแบบความรักหลายๆอย่างรวมอยู่ในช่อเดียวเพื่อสื่อถึงค่ะ
ค่ะก็ดอกไม้ที่วาดขึ้นมาค่ะก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ดอกก็คือสิ่งที่เขียนก็คือเขียนถึงแฟนเหมือนกันค่ะก็คืออย่างแรกเลยก็คือตัวดอกไม้เนี่ยมันก็คืออย่างเช่นเราจะเห็นว่ามีไฮเดรนเยียก็คือขอบคุณก็ขอบคุณเขาที่แบบว่าเออเข้าใจเราแล้วก็ยอมรับเราด้วยถึงแม้ว่าทั้งสองคนเราอะมีงานทั้งคู่แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่อยู่ร่วมกันเหมือนคู่อื่นๆเขาแต่ก็ขอบคุณเขาที่แบบว่าเออถ้ามีเวลาว่างเราก็จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ รวมถึงว่าคือต่อให้เราแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเองแต่เราทั้งคู่ก็คือซื่อสัตย์ต่อกันค่ะ
ค่ะรูปดอกไม้นี้นะคะก็วาดให้แม่ค่ะส่วนสีของดอกไม้ที่ใส่ไปก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงค่ะสื่อถึงแบบ ความรักที่ ไม่ได้หวังผลตอบแทนความรักที่รักจริงๆจากใจค่ะแล้วก็เป็น ความแบบปรารถนาดีให้เขาแล้วก็มีเอ่อ ความห่วงใยให้เขาด้วยค่ะ
ครับของพี่ก็คือ เอ่อให้ ให้ปอให้พ่อของพี่นะครับเพราะว่าเหมือนรูปที่พี่ดอกที่พี่วาดเนี่ยมันเป็นแบบว่า เหมือนจะเป็นดอกไม้แรก ที่เคยวาดที่เคยเห็นเพราะว่าพ่อเป็นคนวาดให้ดู จากนั้นพี่ก็ติด วิธีการวาดดอกไม้ที่มันจะต้องหน้าตาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยแบบอืม วาดดอกไม้ที่ทำให้นึกถึงพ่อดีกว่า
ค่ะก็ที่วาดก็คือดอกกุหลาบค่ะให้ให้แฟนค่ะเพราะว่าเอออยากจะให้เออความรักที่เขาแบบว่ามีต่อเรา แล้วก็ถึงแม้ว่าจะแบบอยู่ไกลกันแต่ว่าเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ก็ส่งถึงตัวเองค่ะ วาดดอกลิลลี่สีขาวแล้วก็ดอกทานตะวันค่ะ ดอกลิลลี่สีขาวก็คือความรักบริสุทธิ์ให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ทานตะวันก็คือการให้กำลังใจ การความหวังความสุขให้ตัวเองค่ะ
ค่ะของหนูคือส่งให้แฟนค่ะก็จะวาดเป็นดอกอ่าดอกโปเกมินอสค่ะสื่อถึงความทรงจำที่ไม่มีวันลืมค่ะความรักยั่งยืนและภักดีค่ะแล้วก็มีดอกอ่า ดอกทิวลิปสีแดงค่ะสื่อถึงความมั่นคงในความรักและความซื่อสัตย์รักหมดใจ และไม่ลืมค่ะคือสีอ่าดอกกุหลาบสีส้มค่ะสื่อถึงความหลงใหลและ ความปรารถนาค่ะให้เป็นช่อเลยค่ะ
ค่ะก็ของหนูนะคะก็คือ ส่งให้แฟนค่ะก็จะมีดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะคือความรักที่อ่อนโยนแล้วก็มีความสุขค่ะแล้วก็ดอกไฮเดรนเยียค่ะคือขอบคุณที่เข้าใจกันแล้วก็ขอบคุณที่ยอมรับกันเสมอมาค่ะส่วนดอกสุดท้ายนะคะคือลิลลี่สีส้มค่ะคือความหลงใหลแล้วก็ความกระตือรือร้นค่ะก็คืออยู่กับแฟนแล้วก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ
ค่ะของหนูนะคะจะเป็นส่งให้แมวค่ะก็คือเป็นดอกลิลลี่สีขาวนะคะเพราะว่ามีแมวที่บ้านห้าตัวใช่ไหมก็คือเหมือนแบบแมวก็ยังแบบว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มองแบบว่าแบบเป็นความบริสุทธิ์ที่ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าสง่างามค่ะ
ช่วงสุดท้ายของกิจกรรมนี้จะสรุปได้ว่า บางทีการสื่อสารถึงใครคนหนึ่งด้วยคำพูด หรือตัวอักษรอาจทำได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเพราะความปากหนัก ปากไม่ตรงกับใจ ไม่รู้ใจตัวเอง หรือเพราะเหตุผลใดๆก็ตาม การสื่อสารด้วยภาษาดอกไม้ ถือเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยสื่อสารความคิด หรือความในใจถึงคนคนหนึ่ง โดยไม่ต้องบอกเป็นคำพูดหรือตัวอักษร การเลือกชนิดของดอกไม้ที่จะใช้สื่อสาร ถือเป็นการอยู่กับตัวเองและนึกถึงสิ่งที่ตัวเองอยากจะสื่อสารกับใครคนนั้น เป็นการสำรวจความคิดที่มีต่อเขาคนนั้น และสื่อสารออกมาผ่านการ์ดดอกไม้ ภาษาดอกไม้นั้นมีความลึกซึ้งและสวยงาม ถือเป็นสิ่งแทนใจได้อย่างดี